สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน พี่ๆ เพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกๆ ท่านจ้า มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบ๋อ by Norway อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศยามเช้าจ้ะ กำลังสิไปไล่เป็ด ไล่เป็ด ปล่อยเป็ดออกมาหากินแล้วมันไปไกล ย่านหมาจิ้งจอกมาคาบคอมัน เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากจ้า บรรยากาศยามเช้าที่นอร์เวย์จ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเด้อ ที่เข้ามาส่งกำลังใจ มาถามข่าวถามคราว มาให้กำลังใจ สาวสกลละเบ๋อ by Norway ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ นี่แหละจ้ะบ้านโสม โสมอยู่นี่ละจ้า นี่แหละจ้ะเฮือนโสมอยู่ อยู่ตีนเขา ข้างหลังเฮือนน่ะก็สิเป็นเขา ย่างขึ้นไปสิเป็นเขาจ้ะ สิเป็นเขา เข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ตอนนี้ใบไม้ก็สิเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วจ้า นี่แหละจ้ะ บรรยากาศอยู่แถวบ้านโสมอยู่จ้ะ อยู่ติดฟาร์ม ฟาร์มงัว หญ้านี่ก็ป่าหญ้า นี่ก็ป่าหญ้าเขาเจ้าปลูกให้งัว ก้อนขาวๆ นี่ก็คือก้อนหญ้าที่เขาเจ้าตัดแล้วเขาเจ้าซีลแพ็คไว้ให้งัวหน้าหนาวจ้ะ นี่แหละจ้ะ บรรยากาศแถวบ้านโสมอยู่จ้า นี่แหละจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เอาบรรยากาศแถวบ้านมาฝากจ้ะ มื้อนี้แดดดี นี่แหละจ้า ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว จักหน่อยมันก็สิเป็นสีทอง มันเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้วมันก็ร่วงแล้วบัดนี้ ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วบัดนี้ นี่แหละจ้า ให้เบิ่งรอบๆ สิไปไล่เป็ดแล้วบัดนี้ เบิ่งเป็ดมันไปไกลละ เป็ดมันไปไกลแล้วพู้น เป็ดก็ได้ นี่แหละจ้ะ ยามว่าง ปล่อยเป็ดออกมาเลี้ยง ย่างไปเบิ่งเป็ดนำกันจ้า เบิ่งมันมาไกลคัก เป็ด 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 บ่เฮ็ดหยังจ้ะ ยามว่างนี่ล่ะ ปล่อยเป็ดออกมาเลี้ยงจ้ะ เบิ่ง อยู่กับเป็ดจ้ะ อยู่กับเป็ด พากันมาไกลแท้ ฮะ หมาจิ้งจอกคาบคอสุเด้ นี่ล่ะจ้า ว่างๆ ก็ได้ อยู่กับเป็ดนี่ล่ะจ้ะ เลี้ยงแล้วก็แพงเด้ เป็ดฟักไข่ เอาไข่มาฟักไฟเอาเอง อบใส่เตา เอ้ย ใส่กล่องแล้วก็อบไฟเอาเอง จนฟักออกมานี่ล่ะ เลี้ยงแล้วก็แพงจ้ะ นี่แหละจ้ะ บรรยากาศ มื้อนี้มีแดดมื้อนี้ ใบไม้ก็สิเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ จักหน่อยมันก็สิเป็นสีทองแล้วนี่ นี่แหละจ้า มาหากินไกลแท้ได้เป็ดก็ได้ นี่ละจ้า ชีวิตสาวสกลในต่างแดน เลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่ มันแพง ไข่เป็ดมันแพงจ้ะอยู่นี่ อยู่กับเป็ดนี่ละจ้า ยามว่างก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้โสมจ้า นี่ละจ้ะ แต่ละมื้อละเว็นยามว่างก็อยู่กับเป็ดนี่ละจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ดูแลสุขภาพแหน่เด้อ พบพ้อกันใหม่จ้า เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศอยู่นอร์เวย์มาฝากอีกจ้ะ เดี๋ยวให้ใบไม้มันเป็นสีทองแล้วสิถ่ายบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละจ้ะ เฮือนโสมอยู่นี่ละ นี่แหละจ้ะ อยู่บ้านนอกบ้านนอกจ้า บ่ได้อยู่ในเมือง มีเป็ดกะถ่ายเป็ดนี่แหละ อยู่แต่กับเป็ดนี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ แต่ละมื้อก็ได้ ปล่อยเป็ดออกมาหากินแล้วนี่ บรรยากาศ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พบพ้อกันใหม่จ้า ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้ะเด้อ